สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ศิลปะเพื่อมวลมนุษย์นะครับ ART for All อยู่แถวคลองสามวาครับถนนประชาร่วมใจวันนี้มี กิจกรรมดีๆที่จะอยากให้ผู้ชมได้ชมกันเป็นงาน ที่สำหรับ เด็กเด็กพิการหรือว่าผมจะเรียกว่าเด็กพิเศษนะครับ5ประเภท ตาบอดหูหนวก แขนขาพิการ แล้วก็พิการสมองแล้วก็พิการซ้ำซ้อนนะครับวันนี้ผมก็รับหน้าที่เป็นวิทยากรมาสอนน้องๆพวกนี้ ก็แฟรงกี้มาด้วยนี่แฟรงกี้ hello กันเร็ว hello กันเร็วนี่ เราไปดูกันเร็วมีอะไรบ้าง นี่ครับนะ ART for All ครับ ART for All ครับนะ
สองมือวางทับกันทันที หลับตานั่งตัวตรง ตั้งสติให้ดี
ผมอยู่ฐานหนึ่งนะครับ ก็ทำหน้าที่วิทยากรด้าน ให้น้องๆได้มีการ แสดงหรือว่ากล้าแสดงออกหรือว่า สามารถใช้ร่างกายในการสื่อสารความหมายความต้องการได้นะครับ อันนี้เป็นฐานอะไรเอ่ย อันนี้ฐานอะไรครับ อันนี้ฐานอะไรเอ่ย
ความสุขกลับไป
ฐานพวกระบายสี
ระบายสีไหม
ก็มี
อันนี้เป็นฐานระบายสีครับระบายสีผมอยู่ฐานแรกตรงนู้นข้างหน้าทางเข้าฐานหนึ่ง
นะครับวันนี้น่าจะมีดารา
เราเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ <laughs> เจอกันปีละหน
เจอกันปีละหน
หน้าโดนแดดหน้าโดนแดด
ฐานที่อยู่ไหนฐานที่อยู่ไหน
ฐานหนึ่งฐานหนึ่ง
อ๋อพี่อยู่ฐานหนึ่งนู่นเลยฮะ
ฐานหนึ่งเลย
โอเคหนูอยู่ฐานนี้
มีความสุขไหมตัวเรามาให้เดี๋ยวเรามารับ
หนูมารับ ถ้าหนูพูดจริงๆคือหนูมารับพลังจากน้องๆเพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเจอในแต่ละวันอ่ะมันจิ๊บจ้อยมากกับชีวิตที่เขามีในทุกๆวัน
ขนลุกเลย
คือเพราะว่าบุ๋มอ่ะโชคดีเราพอเราเจอน้องๆเขาเราจะรู้เลยว่าเราโชคดีขนาดไหนแล้วที่เรายังมีลมหายใจในทุกวันนี้เราโชคดีขนาดไหนแล้วที่เรามี32ที่จะออกไปสู้กับสังคมข้างนอก เขาอ่ะขอแค่มีชีวิตต่อขอแค่มีลมหายใจต่อขอแค่ได้มีโอกาสในชีวิตต่อหรือเป็นที่ยอมรับในสังคมต่อเขายังยากเลยอ่ะ แต่เรามีอะไรมามากมายขนาดนี้แล้วแล้วเราจะยอมแพ้ได้ยังไงเรายังมีแขนมีขาเราจึงต้องเดินสู้ต่อ ดังนั้นวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันกันและขอรับพลังจากน้องๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ระบายสีเหรอ
ส่วนนี้คือลูกบุญธรรมของบุ๋มค่ะมาจากทั่วประเทศไทยค่ะวันนี้มารวมตัวกัน
อ๋อ
วันหยุดยาวอันนี้ลูกบุญธรรมพี่เองนี่น้องน้ำตาล
น้องน้ำตาสวัสดีครับ
ค่ะ
มาช่วยงาน
ก็เลยแบบอยากให้ลูกๆได้เห็นว่างานที่แม่ทำเนี่ยคือตอนแรกอะแบบเอ๊ะไปทะเลไหมไปเที่ยวไหมแต่บุ๋มกลับคิดอีกทีนึงว่าให้เขารู้จักตัวตนแม่ดีกว่า
อื
ว่าแม่เนี่ยคือนักสังคมเนาะนักกิจกรรมเพื่อสังคมก็ให้เขาได้มาเรียนรู้งานที่แม่ทำว่าเงินทุกบาทที่แม่หามาเนี่ยที่เลี้ยงพวกเขา
ม อืม
มันไม่ได้มาด้วยความง่ายนะแต่สิ่งที่แม่รักแม่ก็ยังแบ่งปันเพื่อสังคมสิ่งหนึ่งบุ๋มเชื่อว่าการเป็นแม่ที่ดีคือทำให้ดู
อ่า
ดีกว่าดังนั้นสิ่งหนึ่งก็บุ๋มก็เลยเอาเขามาแล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้คือจะเป็นงานแรกที่เขาจะทำวาดร่วมกันเพื่อให้บุ๋ม
ครั้งแรกเลย
บางคนเพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยอย่างนี้เจอวันแรกเลยแต่บุ๋มส่งเขามานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็แบบบางคนก็มาจากต่างจังหวัดบ้างจากแต่ละที่ ปิดเทอมวันช่วงนี้ปิดหยุดยาวก็เลยเขาก็เลยมารวมตัวกันเพื่อมาให้กำลังใจแม่กันค่ะ
งั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปดูอย่าเพิ่งหันไปดูเขาจะเซอร์ไพรส์อยู่
ยัง จะไม่ดู
ให้ดูว่าแม่ทำจริงแม่ไม่ได้สร้างภาพนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่ก็คือให้เห็นและอย่างหนึ่งผมว่าให้เขามาซึมซับและรับพลังจากน้องๆพิการนะคะเพราะว่าเขาอะ
อืม
มาด้วยสถานภาพที่แตกต่างกันไม่มีใครดูแลบ้างหรือครอบครัวยากจนบ้างหรืออาจจะโดนทารุณหรืออะไรก็ตามแต่เขาโชคดีขนาดไหนแล้วที่เขามาเจอแม่บุ๋ม
ให้คุณครูนะคุณครู
แต่ ก็อยากให้เขามารู้ว่ามีอีกหลายคนที่อยากได้แบบเขาแต่ไม่มีโอกาส ให้พวกเขามาแบ่งปันบ้างค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราแอบไปดูครับ
ใช่
แอบไปดูว่าเขาจะห้ามดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
หนูมาดูหนูดูหนูแหละ
นี่มาทำเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
มันถูก
หมายความว่ามาทำเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีคนหนึ่งยืนบังตรงนี้สิยืนบังไว้ยืนบังไว้คนหนึ่ง
ต้องมีคนบังไว้
ยืนบังคนเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็น
เหมือนเขาเห็นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาเห็น
ก็มาทุกปีนะพี่ปุ๋มปนัดดานะครับ
เจอคนดังครับเอกชัย
แล้วก็ท่านอื่นๆอีกนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ
ถาม
นะ
เป็นไงวันนี้
ทีนี้ให้เยาวชนลุกขึ้นยืนนะครับ
เจอกันแล้วเจอ
ครับผม
กลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มที่หนึ่งยืนก่อนกลุ่มที่หนึ่ง
กันอีกแล้วมาสอนน้องๆวาดรูป
ก็มาสอนแล้วก็มาทำกิจกรรมกับน้อง
ที่หนึ่งยืนเลยครับกลุ่มที่หนึ่งครับเพื่อนๆ
แล้วก็เขียนรูปให้ประธาน
อ๋อ
ท่าน
กลุ่มที่หนึ่งนะครับพี่เลี้ยงกลุ่มที่หนึ่ง
แต่งแต้ม
เข้าฐานกิจกรรมนะครับ
ก็คือ ตัวเนี้ยก็คือที่ผมออกแบบก็คือความฝันของน้องๆทุกคน
เดี๋ยวอีกคนนึงจะมีเสียงนกหวีดของครูแฮมนะครับแต่ตอนกลุ่มยังไม่ได้ยินนะครับจะเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดกับกิจกรรมนะครับนกหวีดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพิการแบบไหนเช่นตา
กลุ่มที่สองนะครับยืนเลยลูกยืนเลยสะกิดเพื่อนด้วยตั้งเป็น
ปัญญาร่างกายหรือแม้แต่การได้ยินเนี่ย ผมก็เอารวมมาทางภาพนี้
เป็นรูปเดียว
ทีมนะครับเป็นแถวแล้วลูก
เป็นรูปเดียว
เดี๋ยว
แล้วก็
รอชม
แถวเป็นกลุ่มนะครับ
ให้ผู้ใหญ่ที่เหมือนเราเนี่ย
เป็นแถวต่อแถวกันนะครับ
มาแต่งเติมความฝันให้น้องๆให้มันเต็ม
ให้เรียบร้อยแล้วเข้าสู่ฐานกิจกรรมให้สวัสดีเรียกความ
เราแค่จุดประกายก่อนใช่ไหม
ใช
หวานก่
่
แล้วให้มาช่วยกันเติมให้เติมให้เต็ม
อนนะครับนะ ทักทายและสวัสดีก่อนแต่
ใช่
โอ
ถ้ามีอะไรพวกก้ลุ่มน้องนะครับช่วยกัน
คนลุกเลยดิ
เหมือนจิ๊
นะครับทุกคนช่วยกันในกลุ่มนะครับ
กซอว์ที่มัน
กลุ่มสามลุกขึ้นยืนลูกกลุ่มสาม
ไม่สมบูรณ์ แล้วเราเติมให้มันเต็ม
กลุ่มสามลุกขึ้นยืนครับ
โอเค ครับผม
ตั้งแถวเลยลูกตั้งแถว
สวัสดีครับ
ยืนและตั้งแถวก่อนแล้วค่อยเดินเป็นแถวไปนะลูกนะ เราพื้นที่ของเราแคบนิดนึงไม่เป็นไรแล้วค่อยๆทยอยกันไปลูก
เดี๋ยวไปดูต่อไปครับมีใครบ้างนี่คือน้องๆครับน้องๆทั้งหลาย
ยืนแล้วตั้งแถวตั้งแถวแล้วก็ค่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินไปนะครับ
นะครับ ก็จะมีน้องๆ พิเศษหลากหลายครับจากหลากหลายที่นะครับ
กลุ่มสี่แล้วกลุ่มสี่ไหนครับแล้วขึ้นยืนแล้วขึ้นยืนกลุ่มสี่กลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มสี่ไปหาพี่เลยแล้วยืนแถวกันนะลูกยืนแถวแล้วเช็คน้องก่อนนะครับว่าครบไหมแล้วก็เดินไปที่ฐานนะครับเดี๋ยวน้องเขาฐานไม่ถูกนะครับถ้าพี่ไม่พาไปนะครับ
แล้วกี้ ครับครับ มาแล้วใกล้เวลาต้องสอนแล้ว
กลุ่มหก กลุ่มหกกลุ่มหก พี่เลี้ยงกลุ่มหก
อันนี้ฐานอะไร
อันนี้ฐาน เพนค่ะ
paint อันนี้ฐาน paint
ค่อยๆเดินช้าๆนะครับผมนะว่าใครไปถึงฐานพอดีเลย
มา paint เปล่า มา paint ไหม มานี่ก่อน
กลุ่มเจ็ดลูกกลุ่มเจ็ดพี่เลี้ยงอยู่ไหน พี่เลี้ยงอยู่นี่ กลุ่มแปด
ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกเดือนครับทุกเดือนก็ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เป็นกลุ่มจิตอาสาครับ
ได้ อันนี้ก็ดังได้
เจอผู้สำคัญอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้มาสอนน้องๆดนตรี
ใช่ใช่ครับก็เป็นมาทำ 20
กลุ่มเจ็ดกลุ่มแปดอยู่นี่
ไวโอลิน
ปีแล้วก็ทั้งซอด้วงไวโอลินซออู้ขลุ่ยอะไรเงี้ยนะฮะก็
อาการ
เดี๋ยวว่างๆเราคุยกัน
ยัง <laughs> เดี๋ยวยังฟังๆมาพบกันแล้วก็มีอาจารย์ต่ออาจารย์
โอเคนะครับ
นนนุชนะฮะวันนี้มาช่วยเป็นกับ
สวัสดีครับ
สนุกสนานกิจกรรมนะคร
วิทยากรกำลังตามกันมาอีกหัลายคน
บ
<laughs> อาจารย์ต่างๆ
อาจารย์ทุกปีไหมเนี่ย
ครับ ทุกปีเลยไม่เคยขาดสักปีนึง
มาทุกปีเลย
<laughs> แต่ว่าผมว่ารอดตายมาเพราะว่า
เริ่มกิจกรรมที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ด้วยทำบุญเนี่ยนะทุกปีที่ทำมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเราจิตใจสบายขึ้นเข้าโรงพยาบาลก็ออกเร็วยังแข็งแรงจะ80 ปีหน้าแล้วนะ
โอ้โห สวัสดีครับอาจารย์โอ้
สวัสดีครับสวัสดีโชคดีครับ
นี่ดูครับนี่ครับ
ฝากความคิดถึงอาจารย์ช้างด้วย อาจารย์
คุณช่าง
โชคคุณช่างด้วยนะฮะ
นี่เป็นหมู นี่คือทำอะไรเอ่ย
หมูปิ้งค่ะ
เป็นกี้หมูปิ้ง นี่หมูปิ้ง
มีไอติมด้วยนะคะ แล้วก็มีขนม
เอาเปล่า
ขนมไหมขนมไหม
เป็นจิตอาสาหรือยังไง
จิตอาสาค่ะ
ฮะ มาจาก
มาจากคุณ <laughs> มาจากพ่อคุณพ่อ คุณพ่อแนะนำมาบอกว่าให้มาช่วยกันค่ะ
<laughs> เชิญชวนคนอื่น
ช่วยคนอื่นได้ค่ะ ทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมช่วยทำกิจกรรมให้กับน้องๆที่ Art for All นะคะ ใครว่างๆมาช่วยกันได้ค่ะ ปีหน้าค่ะเจอกันค่ะ
ปีละหนนะ
ใช่ค่ะ ปีละ
หมูปิ้งครับหมูปิ้งร้องไงนะ
หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งหอมหอมทุกเช้าลุกจากที่นอนกินหมูปิ้งหอน
กับข้าวเหนียวนึ่งใช่ไหม
เอากับข้าวเหนียวหนึ่ง
ซื้อตัวมาอยู่บูธนี้ได้ไหม มาลองให้หน่อยเลี้ยงลูกค้า
เอ้ย มาดูถ่ายที่ก่อนเลย มีอะไรอีกไหมนะ อันนี้เราเป็นระบายสีแน่นอนเลยใช่ป่ะนี่ ฐานนี้ระบายสีใช่ไหมครับ วาดภาพ อ๋อ วาดภาพป่ะวาดภาพไหม
ตามเสียงแล้วนะ
สั่งมาดูดิกันเร็ว นี่อันนี้มาดูไส้เดือนดูไส้เดือนอันนี้เป็นฐานไส้เดือนครับการเลี้ยงไส้เดือนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อะไรเอ่ยน่าจะอ๋อวาดภาพเหมือนกัน น้องๆเข้าที่แล้ว อันนี้เป็นฐาน นี่เป็นฐานไส้เดือนได้เรียกวาดภาพไปแล้วโอ้ ไส้เดือน แต่แล้วสงสัยผมต้องรีบไปเข้าประจำฐานแล้ว ฐานนี้เป็นการเลี้ยงไส้เดือนครับ
กี่คนคะ วันนี้มา5 คนค่ะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้ต้องคุ้นเอา
คุณป้า นิดนึงนะคะ
เอาละแล้วก็พาชมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำปฏิบัติหน้าที่ ในการสอนน้องๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ต่อไปเป็นที่เปิดร้าน อันนี้ก็ทำอะไรครับ เป็นกระจกไปยืน ใช่พี่ถ้าในใบมันคือเป็นอย่างนั้นครับในใบ ขอบคุณค่ะพอไหมครับพี่ถ้าไม่พอผมจะไปเอาเพิ่มให้พี่ เด็กละ เด็กละ และอันนี้คือเขาบอกให้ผม
โอเค
ลอยลอยกระทง
เอ้า
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวง ความวงวันลอยกระทงลำวงวันลอย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัน ต้องยืนโค้งด้วยต้องยืนโค้งด้วย
เอาใจสุดท้าย
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเป็นลม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวมาช่วยถ่ายลุกขึ้น แอบร้อง
เอาละหมูปิ้งเมื่อกี้ไม่เสร็จครับเสร็จเริ่มปิ้งแล้ว น่ากินมากเลย
เอาตัวคิงอ่ะ
นี่คนนี้ทำไมกินข้าวมันไก่ไม่กินหมูปิ้งอ่ะ ฮะทำไมเขากินข้าวมันไก่ได้ยังไงเนี่ย
ก็ไอติมขนมปี๊บ
สวัสดีค่ะโอเคเด็กๆ
เพลงเคสราสราครับ
พร้อมไหมคะ อ่ะคุณครูขอ warm up ก่อนเลย ถ้าเห็นมือคุณครู แปลว่าทุกคนกำลังเขย่าอังกะลุงพร้อมๆกัน
โดยน้องๆ ผู้พิการ
อ่ะหนึ่ง
หลากหลายประเภท5 ชนิด
ถ้าทำแบบนี้แปลว่าหยุดหนึ่งสองสามเขย่า อ่าค่ะ Very good อ่ะทีนี้เราไล่เสียงอ่ะเบอร์หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก
นี่ซิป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 
เจ็ด หนึ่
ซิปนี้
งอ่ะไล่ลงมาหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยว
หก
เห็นเปล่าอังกะลุง
ห้าสี่สามสองและหนึ่งโอเค มา Que Sera Sera เพลงแรก พร้อมไหมคะเบอร์หนึ่งเตรียมตัว
นั่นซิปซิปซิป
เบอร์หนึ่งระวัง อ่ะหนึ่ง สองสามห้ายาวๆห้า ห้ายาวๆหกห้ายาวๆสี่พี่ๆประกบน้องด้วยค่ะ เบอร์เจ็ด เจ็ดหก เจ็ด เจ็ด สี่ ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งยาวๆหนึ่งไหม หกสี่หกยาวๆเจ็ด ห้า หนึ่งสา
ซิปซิปนี้ไว้ถ่าย
มหกมือคุณครู สามห้าสองห้าห้ายาวๆสองสามห้า เจ็ดหนึ่งยาวๆเจ็ดหนึ่ง หนึ่งยาวๆ โอเค อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามห้า สามห้า สามห้ายาวๆ3 5 3 6 5 6 5 4ยาวๆ7 7อีกรอบหนึ่ง 6 7 1 7ยาวๆ4 5 7 1 1ยาวๆ6 4 6ยาวๆ5 1 3 3 very good 5 2 5ยาวๆ4 7 1 1ยาวๆ4 and 7 1รอบสุดท้าย คุณครูขอเสียงดังๆ5 5อีกรอบหนึ่ง3 5ยาวๆ3 5 3 6 5 good 3 4 4ยาวๆ7 6 7 1 7 4 5 7 1ยาวๆ7 1 1ยาวๆหยุดโอเค very good
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับผม
เรามีอีกเพลงหนึ่งเรามีอีกเพลงหนึ่งอ่ะเมื่อกี้แค่
เคเซรั่มเซรั่มมีเพลงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
warm up เรามีอีกเพลงหนึ่ง
อันนี้เซอร์ไพรส์เพลงชื่ออะไรครับอาจารย์เดี๋ยวต้องฟังก่อน
ใช่ โดเรมีค่ะ
โดเรมี
ใช่ อ่ะพร้อมไหมคะ
โดเรมี
Very good
เมื่อกี้โดเนียเด้อ
มาหนึ่ง หนึ่ง very good สอง สี่ยาวๆสาม ห้ายาวๆห้ายาวๆสี่ หก ห้า หก หกอีกรอบ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง 6 7